อะไรโภชนาครับ
อุดรโภชนา
อุดรโภชนาเป็น
มันมีสองเจ้าที่เราเวทกันอยู่ แต่คิงไม่เปิดวันนี้ก็เสร็จอุดรเลย เป็นร้านอาหาร
จานด่วน
กูเรียกว่าตีเป็นร้านอาหารจานด่วน ถ้านครปฐมก็คือเชลไม่ชิมอะ
อะไรประมาณนั้นแต่ว่ามันจะมีความเป็นถ้าร้านอย่างนี้นะ
ประมาณนั้น อืม
มันดูเหมือนเออปกติใช่ป่ะแต่ทุกที่อ่ะมันจะซ่อนความเป็นเอกลักษณ์ของที่นั้นๆอ่ะ
ใช่
แล้วบอกว่าที่นั้นอ่ะอะไรคนชอบกินเยอะที่สุด
อืม
อืม
อย่างเช่นแบบว่าเชลไม่เคยชิมอ่ะ มันเหมือนปกติถูกป่ะแต่
ใช่
อืม
ว่าอย่างเช่นเพดานหมูอ่ะเราจะไม่ได้กินจากที่ไหน
อืม
ในความดูแบบธรรมดาของมันอ่ะ แต่ที่เนี่ยเราจะรู้ว่าทั้งคนพื้นที่และนักท่องเที่ยวอ่ะชอบมากินอะไร
อ่า
จากร้านพวกเนี้ย
อันนี้ผมลองลองเช็คดูนะ ทุกโต๊ะต้องสั่ง เมนูเดียวเลยที่ทุกโต๊ะต้องสั่งคือปอเปี๊ยะ
เออ อ่า
ปอเปี๊ยะปู
อ่า
แล้ว อ่าเดี๋ยวผมกดรูปปกติเราจะเห็นน้ำราดที่มันเป็นสีชมพูไอ้ยสีสีสีน้ำตาล
เปียปู
น้ำตาลน้ำตาล
อันนี้เป็น <laughs> อย่างกับซอสพริกแต่เป็นน้ำราดแบบเดียวกัน
คล้ายๆเป็นซอสแดง
ใช่ เขาบอกว่าน้ำราดสีจัด
อ่า
คนคนที่มากินเขาคอมเมนต์เนี่ย
แต่ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนแล้วเมนูอาหารแม่งเยอะมากมากๆด้วย
ใช่ เพียบ
เพียบเลยฮะ
หมูสะเต๊ะก็น่าสั่ง
อื
อ่ามีของโปรดมึงอีกสตูลิ้น
ม สตูลิ้นแล้วผมกำลังคิดว่าเขามีขนมปังราดน้ำเหมือนเมื่อเช้าหรือเปล่า
ไม่น่าพลาดว่ะ
ปังยวนใช่ไหม
ใช่ปังยวนราดน้ำอ่ะ
เนี่ยลองกดเข้าไปดูอ่ะ มันมียันสุกี้เลยนะ
อ้าวเหรอแต่ซุกี้ไม่ได้ครับซุกี้เรา
ใช่ มีสุกี้ ต้องเจ้าเดียวเท่านั้นที่เราจะไปกิน
จะมีอยู่หนึ่งเจ้าที่นี่คือซุกี้ที่
อุ่นจิตใช่ป่ะ
เขาบอกว่า
หุ่นจิต
อุ่นจิต
ผมเห็นแล้วผมโอ้โหอยากกิน
คุณต้องไปที่นั่น
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะเว้นพื้นที่ของซุกี้เอาไว้ให้อุ่นจิตเอางี้ร้านเนี่ยคือแม่งใช่หมดแล้วตำนานที่เหี้ยทุก
ใช่ละ หกสิบบวกบวกอ่ะปี
สุดสุดยอดที่เราตามหาเลย
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าเราลงไปลุ้นดีกว่าเพราะว่าเราไม่อยากทำการบ้านอะไรเยอะเลย
อ่า
แล้วเดี๋ยวให้น้องเทสดูประวัติว่าเขามายังไงอะไรยังไง
อ่าได้ได้
เป็นเรื่องอีกแล้ว
มีเรื่องอีกแล
เป็นเรื่องแล้วช้
ชง
ว
งไอ้
เตรียม
ไอ้ชงไอ้ดีลากตาลอยอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยกินข้าวเหนียวไปสองก้อนเมื่อคืน
<laughs>
แล้วบอกทำไมผมไม่หิวเลยพี่
มึงหิวก็ไอ้เหี้ย
เหี้ยมึงหิวก็บ้าแล้วไอ้เหี้ยกินข้าวจี่ไปสองไม้อ่ะ
โอ้ของชอบ <laughs> นึกว่าไม่ได้กินอะไรอ่ะ
อืม อ่าโอเคไปมึงว่าได้ไหมคนดู
ได้ครับโอ้โห
สามคนครับเฮ้ยเชี่ยปอเปี๊ยะใช่ป่ะเอ้ยหอยจ้อ
เฮ้ยเขาบอกหอยจ้อก็ดี
เออต้องเอาว่ะ
ไปครับ
แม่งมีนี่ดีบะหมี่เกี๊ยวกุ้งที่บอกว่าปอเปี๊ยะ
ยังไม่ทันกินเลยเลยมองไปเต็มแล้ว
สามสามสามคนครับด้านในฮะครับนี่ก็ได้ครับคนนั่งในไหม
ไปครับ ห้อยจ้อ
และอีโปยเซียนอีกแล้วว่ะ
หมูสเต๊ะ
ปอเปี๊ยะสดหนึ่งครับขอขอลองจานเล็กก่อนครับหอยจ้อนี่ก็อร่อยใช่ไหมเอาจ้อเล็กครับสตูไหมสตูแบบไม่ใส่ข้าวสตูลิ้นครับกลับครับกลับครับกลับเลยเหรอ
แน่นอนครับ กับข้าวครับ ไม่ยังไม่ใช่ไม่ถึงกับข้าว
เตะเอาไหมเตะเอาไหม
ฮะไปเอาครับกี่ไม้ครับ
สิบไม้เล็กเมนูข้าวก็ดีบะหมี่ก็อร่อยไอ้เชี่ยผลนั่นแต่ข้าวแม่งดีบะหมี่ก็อร่อย
ข้าวอะไรอ่ะ มึงเลือกสักอย่างอ่ะมึงเลือกสักอย่างอ่ะ เลือกสักอย่างอ่ะ
ผมเอานี่ดีกว่าฉีกไปเลยข้าวคลุกกะปิครับ
อุ้ย <laughs> อยากกินเหมือนกัน
เอาแค่นี้ก่อนนะเบรกก่อนไหมหรือว่าคุณจะเติมอะไรไหม
เป็ดเปิดอะไรคุณไม่ได้เอามาเหรอ เมื่อกี้เขาแขวนตัวเบลอเลยนะ
เอา เอาเป็ดครับเป็ดเล็กครับ
เป็ดเล็กนะ
อ่าสรุปแล้วกูจะเบรกมึงก็เติม <laughs> ก็ต้องเอาหน่อย
เพราะว่าเราไม่ได้มีข้าวเลยไง
ใช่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 
ทีเนี้ย
แต่เขาบอกผัดไทยก็ต้องโดน
ผัดไทยก็โดนไอ้อันนั้นเป็นเมนแรกเลย
เพราะว่า เพราะว่าผมเห็นเนี่ยคนสั่งผัดไทย
เหรอ
ใช่คนสั่งผัดไทย
ผมเติมนะผัดไทยเดี๋ยวผมไปเติมผัดไทยให้สักหน่อย
ฮะ
แต่ข้าวคลุกกะปิเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่
กูฉีกไง
อ๋อโอเค
ทำไมมึงถึงสั่งข้าวคลุกกะปิวะ
ผมเงยขึ้นไปแล้วผมเห็นพอดี
อ๋อมันเรียกนะ
อยากรู้ว่าอะไรโดนใจให้ไปสั่งข้าวคลุกกะปิอ่ะ
ถ้าอร่อยมายุ่งเลยนะน่ะถ้าอร่อยมายุ่งแล้วนะ เดี๋ยวพี่ไปเติมนี่ให้ผัดไทย
เอาคุณคุณลองดู
ได้ได้ได้
คุณลองดู
โอ้ ครับผม มาแล้วครับประวัติครับอุดรโภชนาครับ
ยังไงฮะคุณเทสคุณลองเล่าประวัติมานิดหนึ่งครับ
ประวัติคร่าวๆของที่นี่เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าหกสี่ตอนนี้ก็น่าจะหกสิบเอ็ดปีในปีนี้เขาบอกว่าอาหารเนี่ยเป็นแนวกุ๊กช็อปด้วยก็คืออาหารฝรั่งสไตล์ครัวจีนนะครับผม
อ่าเข้าใจได้
ในยุคแบบพวกยุคสงครามโลกนะครับผมปอเปี๊ยะสดนี่คือขึ้นชื่อแน่นอนน้ำปอเปี๊ยะสีส้มไม่เหมือนใครนะรสหวานแฝงเผ็ดนิดๆแสดงว่าน่าจะใส่พวกซอสพริกศรีราชา
ครับ อ่า
อาจจะเป็นไปได้นะครับผมเป็นร้านที่ขวัญใจคนแถวนี้
ขวัญใจคนแถวนี้เหมือนกัน
ใช่เป็นแบบสไตล์เขาเรียกว่าสไตล์แบบหิวด่วน
มีผัดกะเพราเลยมี
หิวปุ๊บมาเลยมีทุกอย่าง
แล้วราคาถูก
แล้วก็เขาบอกว่าโต๊ะที่เราเห็นทุกตัวเนี่ยเป็นไม้ประดู่ฮะ
ซึ่งน่าจะมาตั้งแต่แรกๆ
แรกๆเลยก็ถ้าหกสิบปีที่แล้วผมว่าก็อยู่ตั้งแต่หกสิบปี
เพราะดูโต๊ะแต่ละตัวโหดหมด
ไม่น่ามีอะไรเพิ่ม
เพราะว่าผมดูทรงเนี่ยถ้าประวัติต่อเนื่องจากนี้เนี่ย
ใช่
ผมว่าพี่อ้น
น่าจะต้องต้องเขาเพราะว่าอันนี้คือประวัติที่คร่าวๆที่เขารู้กันมา
น่าจะ ในอินเทอร์เน็ต
ในอินเทอร์เน็ต
แต่อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆจากเฮีย
ใช่เพราะว่าร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้มีแบบใครมาสัมภาษณ์แนวลึกเท่าไหร่เพราะว่ามันน่าจะเป็น feel เหมือนแบบพอเป็นร้าน multi อะนึกออกปะมันมีหลายๆอย่างคนก็แค่มากินแล้วก็รีวิวกันแต่ไม่ได้มีประวัติที่แบบลงลึก
อ่า
detail ไปถ้า detail เนี่ยอาจจะต้องไป
เพราะว่า เพราะว่าถ้าดูจริงๆเนี่ยเป็นร้านที่อยู่คู่อ่ะคู่ดอนอ่ะ
ใช่ครับ
ปกติเมนูยอดฮิตมันคืออะไรครับนอกจากปอเปี๊ยะ
เปี๊ยะหอยจ้อแต่หอยจ้ออย่างนี้ไม่ได้ใส่ปูเยอะนะเพราะเราขายลูกสิบห้าบาท
อ๋อโอเคผมสั่งเรียบร้อยแล้ว
อ่าแล้วก็มีหมูสะเต๊ะ
อ่าหมูเต๊ะสั่งแล้วครับ
สะเต๊ะก็ได้ ครับ
กำลังหาเมนูอีกที่ต้องสั่งเพิ่ม
ค่อยๆดูก็ได้
ค่อยๆดู
นั่งเล่นยาวๆก็ได้
อ๋อ ผมเปิดตั้งแต่กี่โมงเช้าเลย
แปดโมงครึ่งครับ
คือ
ประมาณหกโมงเย็น
ครับ อ๋อนี่มีสั่งใส่ปิ่นโตด้วยอ๋อนี่ไงน้ำราดที่ผมเห็น แล้วสีมันไม่เหมือนปกติ
ใช่ ปกติหลังร้านก็จอดรถได้นะ ข้างหลังก็เข้าได้
อ๋อ อ๋อข้างหลังก็เข้าไปจอดได้แต่
อ่ามันจะวนเข้าไปจอดด้านหลังได้
อ๋อผมไม่รู้ผมก็เลยจอดหน้าไม่โดนล็อกใช่ป่ะ
ไม่ครับข้างหลังเป็นโรงพักเลยครับ
อ๋อ
ก็เข้าได้หมดครับข้างหลังมันเป็นทางสาธารณะ
ครับ อ๋อครับ
ครับก็จะเข้าจอดได้อ๋อเก็บเงินหน่อยคุณป้าอย่างเดียวเหรอ แป๊บไอ้โค้กกระป๋องหนึ่ง
เขาบอกเลือดที่นี่ก็อร่อย
<laughs> ต้องลองดู
นั่นผมเพิ่มเลือดไปหนึ่งครับ
<laughs> น่าปกติก็ใส่อยู่ไอ้จานหนึ่งนะ
อ๋อปกติใส่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใส่อยู่แล้วครับนี่แหละครับจานนั้นแหละเป็นเนื้อเป็ดั
อ๋อโอเคน้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองอันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเพิ่ม
แล้วได้ไม่พอเราค่อยเพิ่ม ใช่ผมเป็นรุ่นที่สองล่ะ
ครับ อ๋อเฮียเป็นรุ่นสอง
ใช่พ่อยังอยู่นะเก้าสิบสี่
เตี่ยยังเก้าสี่
ครับแต่มีบ้านอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ที่นี่
ครับ
สูตรของคุณแม่ก็ทำ
อ๋อน้ำปอเปี๊ยะเป็นสูตรของคุณแม่
ครับ ครับก็ปรับแหละไว้ง่ายถ้าของเก่าเนี่ยมันจะใช้น้ำมะขามเปียก
ครับ
แล้วก็จะใช้เครื่องเทศด้วยส่วนหนึ่งใช้น้ำพะโล้เป็นตัวทำตอนนี้บางคนกินแล้วเขาก็ไม่ชอบก็เลย
อ๋อ
แม่เขาก็เลยเปลี่ยนสูตรหน่อยหนึ่งปรับหน่อย
ครับ
ครับ
ก็เลยออกได้ออกมาเป็นสีแดงๆหน่อย
ใช่อันนี้ก็ขายมาหลายสิบปีแล้วล่ะไอ้แดงๆเนี่ยตั้งแต่เล็กๆผมเห็นก็เป็นสีนี้แหละ
ครับ อ๋อเพราะปกติเราจะคุ้นชินกับสีที่มันเป็นน้ำตาลสี
ใช่ใช่อันนั้นคือเขาใช้น้ำมะขามเปียกทั้งส่วนหนึ่งหรือบางทีเขาก็เอาพะโล้แหละทำ
ครับ อ๋อครับ
ใช่ ไว้ที่วาง จะเลย
อันเนี้ยอย่างที่อย่างที่เขาบอกว่าพอเป็นกุ๊กช็อปอ่ะมันก็จะมีความฝรั่งก็คือมีมัสตาร์ด
อ่ามันจะมีความไอ้นี่
เป็นไงครับคุณเมื่อกี้คุณไปคุยกับ
อ่าก็สูตรน้ำราดเนี่ยที่เขาอาม่าเขาคือแม่เขาเป็นคนเปลี่ยนแต่ใช้มาหลายสิบปีนะเพราะว่าเขาเปลี่ยนสูตรเล็กๆน้อยๆที่ไม่ให้ใช้แบบเดิมที่ไม่ให้ขึ้นมาจากน้ำมะขามเปียก
อ๋อเหรอ
น้ำมะขามเปียกหรือน้ำพะโล้อะไรที่เขาขึ้นไอ้นี่มาแล้วมันก็เลยได้สีนี้มาอันนี้เฮียนี่แกเป็นรุ่นสองละแต่แต่เตี่ยแกยังอยู่นะเก้าสิบกว่า
อ๋อเหรอ
ใช่อันนี้ก็เก่า
ก็หกสิบปีอะขึ้นหกสิบอัพ
ใช่ประมาณหกสิบ
หกสิบอัพแน่ๆเพราะฉะนั้นไม่รู้แหละแต่ผมขอชิมไอ้นี่ก่อนเลยกัน
เอาเลย นี่
มีความเผ็ดมีความเผ็ดขึ้นมาหน่อยๆ
อ่า
แต่มันก็ไม่ได้หวานซะทีเดียวขนาดนั้นอะ
เพราะว่ากลุ่มลูกค้าของของร้านเนี้ยเมื่อก่อนคือไม่ชอบน้ำราดแบบนั้น
อ๋อ
เขาก็เลยทำน้ำราดสูตรนี้ขึ้นมา support ลูกค้า
แม่งก็เท่ากับคือมันเหมือนเราไม่เคยกิน
เป็นอีกทางหนึ่งนะ
ใช่ไม่เคยกินน้ำสูตรนี้มาก่อนเลยอะตีเป็นอย่างนั้นได้เลยอะ
มันไม่ได้ body หนาเท่าที่เรากินหรอกวะ
ใช่
แต่มีหวานซ่อนเผ็ด
ใช่หวานซ่อนเผ็ด
หรือว่าขึ้นขึ้นมาจากซอสพริกเป็นไปได้
ก็เป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้
อืมอืมตัวแป้งดีว่ะ
อ่า
อืมตัวแป้งอร่อยเลย
แล้วก็ไม่ไม่ต้องยั้งกันบัตตาร์ด
อร่อยเลย อืม เฮ้ยมันเป็นอีกรสหนึ่งที่ไอ้เหี้ยแม่งคลาสสิกว่ะ
เนอะ
อืมคลาสสิกแบบคลาสสิกเลยอะ
เหมือนมีทางของอีกทางหนึ่งอะทางของเขาอะ
ใช่ครับ
ทาง signature ก็ได้
ใช่ใช่มันเป็นหวานเครื่องเทศอะมันเป็นหวานแล้วก็หอมเครื่องเทศบางอย่าง
อ่า ไม่จิ้มก็ได้
เติมพริกหน่อย
อ่า
อืมมันบอกไม่ถูกนะคือในหัวมันพยายามตีกันว่ามันจะไปนึกถึงไอ้น้ำราดที่เราเคยกินอะ
สีน้ำตาล
แต่อันเนี้ยมันเป็นน้ำราดอีกแบบหนึ่งไปเลยอะซึ่งจะมีความเผ็ดความหอมของเครื่องเทศหรือว่าสมุนไพรอะไรบางอย่างที่เขาใส่ลงไปอะแล้วก็หวาน
feel เหมือนน้ำราดหมูแดงก็ไม่ใช่เพราะมันมีเผ็ดเข้ามาไง
ใช่
น่าจะขึ้นจากซอสพริกด้วยแหละ
ใช่ใช่คือแม่งแบบมั่วกันหลายอย่างอะ
อืม
อ๋อแต่ว่าก็แม่งไม่เหมือนใครว่ะ
ไม่เหมือนใคร
ถ้าถ้าเอาตามอย่างนี้นะคุณเล่น
ก็จิ้มอีกแล้ว
เมนูต่อไป
ผมเห็นคอมเมนต์มาเขาบอกว่าเลือดที่นี่อร่อย
หรอ
ลองลองเลือดก่อนเลย อืมเครื่องมันหอมเข้าไป
เอาเหรอ
เครื่องมันหอมเข้าไปเลยอ่ะแล้วมันมันมีหอมหอมหวานหวานจากน้ำเขาอ่ะน้ำเขาจะเป็นหอมหวานที่จะไม่ได้ทรงเครื่องเทศแรง
อืม
ใช่ป่ะหอมหวานละมุน
โอ้แล้วแล้วตัวเลือดอร่อย
เหมือนเจอตัวบัก
เป็นตัวบักอะน้ำจิ้มเหรอ
เหมือนเจอตัวบักนะ
โอ้ บักหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไม่พอก็คืออันนั้นเลยนะเนี่ย
อืมไม่ให้ แล้วเป็ดเขาตัวไม่ใหญ่เว้ยก็เหมือนแบบเป็ดตัวเล็กๆอะแต่เนื้อมันแน่นเนี่ย
เหรอ อืม
หนังอร่อย
อืม
วิดน้ำเลยอะ
อืม
เดือดนะ
เป็นน้ำราดที่แบบมีรสชาติหวานนำปกติเราจะต้องได้กลิ่นพะโล้นำในการทำเป็ดพะโล้ที่เรากินบ่อยๆอืม
ผม ผมกำลังว้าวกับเนื้อเป็ดว่ะ เอออันนี้ไม่ใช่ข้อมูลไม่ใช่ fact ไม่ได้เหี้ยอะไรนะแต่ในความรู้สึกผมอะถ้าเทียบเป็นไก่ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนไก่บ้าน
อ่า ไก่บ้านเนี่ย
เนื้อมันจะหอมกว่าเป็ดที่เรากิน
แล้วเนื้อแน่น
เนื้อจะแน่นกว่าแล้วหนังมันจะกรึบ
อืมอืม
แล้วมีความนุ่มตรงกลางบางอย่างปกติเป็ดอะเราจะไม่ค่อยได้กิน
ใช่
texture นี้ว่ะมันจะนิ่มไปเลยหรือเหี้ยอะไรไปเลยสักอย่างหนึ่งอะ
เออเออเออ
ไก่บ้าน เหมือนไก่บ้าน
เนาะ ไม่เหมือนไก่บ้านมากเลยอะอืม
วิธีการป่ะเพราะเขายกขึ้นมาผึ่งแต่คนอื่นก็ผึ่งนะ
ไม่ผมว่ามันมันมันเออมันคือไม่เกี่ยวกับวิธีการแล้วมันแม่งคือแบบ
พันสายพันธุ์สายพันธุ์ อืม
สายพันธุ์ของมันหรือเปล่าวะ
อืม
หมูสะเต๊ะครับต้องสั่ง อืม ไม่ได้ฉุนเครื่องเทศ
อืม
ไม่ได้ฉุนเครื่องเทศขนาดนั้นแต่ยังได้กลิ่นขมิ้นอยู่
อ่า
หน่อย
อืม
ๆอืมได้กลิ่นขมิ้นหน่อยๆว่ะ กำลังคิดว่าถ้าราดกับน้ำราดแม่งน่าจะพอดีเป๊ะ อืมหวานข้นถั่ว
ผมขอมาตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมคุยเรื่องหอยจ้อกับเขาเล็กๆหอยจ้อเขาเขาบอกว่าเป็นหอยจ้อปูที่ผสมหมูแต่ว่าไม่ได้ใส่ปูเยอะมากเพราะว่าเขาขายในเขาคุมราคาให้มันขายได้ลูกละสิบห้าบาทได้
อ๋อเหรอ
เพราะปกติเรากินจ้อปูเต็มๆแม่งลูกแปดสิบหนึ่งร้อยผมก็เลยว่าขอชิมเนี่ยมันจะเป็นหมูแน่นๆเลยแล้วก็มีมีปูอยู่
แปดสิบ อืม
อืม
อืมเออหัวเป๊ะ
อืม อืมอืมมันจะแน่นมันแน่นกว่าแบบปูล้วน
เพราะว่าไม่งั้นอ่ะเราจะกินจานเนี้ยแพงมาก
อืมอาจจะต้องกินคู่กับสับปะรดป่ะ
หรือวะแก้มหรือกินพร้อมวะ
แก้ม
ผมขอลองกินพร้อมได้ไหม
ได้
ไม่เคยกินเหมือนกันนะ
อืม
กินพร้อมก็ได้
<laughs> สับปะรดนี่หวานหวานแปลกๆดีอะ
อืม
หวานหน่อย
เวลาผมนั่งกินนะผมนึกถึงอะไรวะ
อืม
ผมนึกถึงร้านในแถวในเมืองแถวพวกแบบว่าศาลากลาง
อืม
กรุงเทพอืมนึกถึงแถววังที่จะเป็นร้านกุ๊กช็อปอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เก่าๆพวกที่เราไปกินตรงวิสุทธิกษัตริย์
อ่าใช่ใช่ใช่
เนี่ยจะเป็นมีความเป็นกุ๊กช็อปปนจีนปนอะไรพวกนี้อยู่ซึ่งแบบเออดี
อืม สตูแบบจีนใช่ป่ะ
ใช่ครับอย่างนี้สตูจีนกุ๊กช็อปจีน
เออพอพูดว่ากุ๊กช็อปอะไม่เห็นภาพนะ
อืม
ขอดูน้ำหน่อย
อืม โอ้โหลิ้นดีมาก อืม
น้ำก็อร่อยละ
ลิ้น
ลิ้นโคตรดี
ลิ้นเหมือนเป็นส่วนที่ใช่อ่ะลิ้นโอ้โหกระตัวลิ้นต้องสั่ง
สตูลิ้นควรปอเปี๊ยะสตูลิ้นเนี่ยมาแล้วนะ
อืม ใช่ครับควรมากขอลองกินด้วยกันหน่อยนะ
กับปลาโดน
อยากรู้
สายฟิลสายฟิล
อื้อหือ อย่างดีเพราะว่าความ ความนัวความเปรี้ยวเค็มมันจะทำให้ปอเปี๊ยะอร่อยขึ้นมาแบบวุบ
อ่า ฉีกเลย
อืม
เดี๋ยวราดซีฟู้ดดีกว่า
อืมถ้าซีฟู้ดนั่งโดนแน่ เป๊ะเลย เป๊ะ เพราะเราชอบเปรี้ยวเผ็ดอยู่แล้ว
ได้
ถ้าทุกคนต้องกินเมนูนี้ผมว่าผมต้องเอาเลยว่ะเพราะไม่งั้นมันจะติดกันแล้ว
ฮะ
มีกุ้งนะเทปแพ้กุ้ง
กูไม่เห็นแม่งแบเหี้ยเลยเลยกินทุกอย่างกุ้งแม่น้ำกุ้งในบ่อกุ้งแบบกุ้งน้ำตื้นน้ำลึกไม่มีไม่มีคันขยเยออะไรออกมา
แต่ผมแพ้กุ้ง
ผมแพ้กุ้ง
แต่ผมเห็นเมนูเนี้ยโต๊ะข้างๆอ่ะคนแก่หมดเลยห้าคนหกคนเนี่ยสั่งหมดเลย
สั่งหมดสั่งหมดครับทุกคนคล้ายๆเป็นเส้นเล็กว่ะเส้นจันเล็กอ่ะ
อ่า
ใช่ป่ะที่เขาเรียกกันอ่ะ
ใช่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  ผัดไทยเส้นจันทร์
แต่ไม่รู้ใช่ป่ะนะ
มะนาวไหม
อาจจะลองลองแบบเพียวๆก่อน
ก็เลยคิดว่าอยากอยากจะขอลองเพียวๆก่อน
อยากจะเทสน้ำผัดไทยเขาหน่อย
ใช่ครับเพราะว่าถ้า
โอจีเป็นแบบไหน
ใช่เพราะไม่งั้นสมมติว่าไอ้ผัดไทยกับไอ้น้ำราดมันเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าถ้ามันโดนมะนาวเมื่อไหร่อ่ะมันจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลยที่แบบเราจะไม่ค่อยรู้รสชาติเก่าแล้วอ่ะ
เปลี่ยน
อืมรู้แล้วทำไมคนถึงสั่งนัว
หอมด้วย
คือน้ำผัดไทยอร่อยมาแล้วอะ
อืมอืมเส้นมันนุ่มๆเหนียวเหนียว
คล้ายๆเส้นเล็กก็คือไอ้เส้นเล็กจันนั่นแหละใช่ปะ
แล้วน้ำก็จะหอมอบอวนอยู่
ถูกต้องครับ
อ๋อผมเห็นแล้วหลายหลายคอมเมนต์ใน Google Map ที่เรา search เนี่ยเขาบอกว่ารสชาติหลายๆเมนูมันจะเป็นรสชาติแบบเก่าแก่ รสชาติโบราณวินเทจ
ถูกต้องพี่ ถ้าอย่างนี้ก็จบเลย
จบ
บีบมะนาวปุ๊บ
จบเลยพัดลมเป่ามาทางกูด้วยจบเลย
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยจบแล้วพี่อย่างนี้ได้แล้วถ้าอย่างเงี้ยได้แล้วผมว่า
มันต้องแกล้มกับไอ้ผักนี่นะเฮ้ยอันนี้มันต้นหอมนี่หว่า
อืม
มันไม่ใช่ไอ้นั่นอ่ะกุ้ยช่ายอ่ะ
คุยช่าย
อันนี้ต้นหอมดิ
ต้นหอมเลยฮะ ถ้าอย่างเงี้ยน่าจะชัวร์ครับ
เป๊ะ
ไปแล้วครับ อันไหนคุณกินนั่นดิ
นี่
ที่ชอบนักหนานะข้าวคลุกกะปิอะ
ชอบทั้งงาน นี่แต่ที่ไม่เหมือนที่อื่นคือเขาใส่สับปะรด แทนมะม่วง
ทุกอันเลย อ๋อ
เปรี้ยวหวาน
มีมะม่วงไหมเหมือนจะไม่มีนะ
ไม่ไม่มีมะม่วง
มันต้องคลุกป่ะหรือว่าไม่ต้องฮะ
ข้าวคลุกกะปิ
ก็ได้
ไม่ต้องราดอะไรนะคลุกคลุกไปอย่างนี้เลย
ใช่
ผมตีให้มันแตกไปเลยนะอันเนี้ย
ใช่มันเหมือนให้คลุกกันตรงเครื่องอ่ะ
อ่า ข้าวคลุกกะปิก็ feel แบบข้าวยำข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่พี่มันคือข้าวยำอ่ะ
แต่ที่นี่จะไม่มีไม่มีถั่วไม่มีถั่วฝักยาวกับ มะม่วง
แล้วพริกแห้งก็ไม่มีนะเออไม่ไม่มีพริกแห้งหรือว่าพริกแห้งให้ใส่เองไม่มี
ไม่มีหรอ
ตัวข้าวเลยถ้างั้น
ขออนุญาตวางนี่นะครับ
ครับ
ครับ
ผมครับ ถ้าคนไม่ชอบกะปิแรงๆชอบเลย
หรอ
เออต้องกินคู่กับสับปะรดไปอีกทีดิ ข้าวมันหอม
หรอ
เขาเขาผัดข้าวหรือเขาทำเมนูผัดอ่ะ
โอ้จะกินใช่แล้ว อืม
ข้าวนุ่มนวล
สำหรับผมอะ
อืม
แรงได้หน่อย
หรือว่าต้องใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป
อีกแล้วเหรอ
เอาให้มันแรงหน่อย
อีกแล้วเหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ดี
อ่าเป็นร้านกุ๊กช็อปเข้าใจได้ง่าย
ถ้าดูจากเมนูหลายๆอันเนี่ยมีผัดโป๊ยเซียนเนี่ยก็คือเมนูที่เราไปกินหลังนั่นแหละตรงจวนผู้ว่า
ไม่เกินร้อยห้าสิบ
อืม
ไม่มีอะไรเกินร้อยห้าสิบเลยแล้วเยอะด้วย
อ่าเนี่ยอย่างนี้ห้าสิบบาทเอง
ก็คือเราสั่งร้อยหนึ่งแม่งอยู่แล้วสั่งร้อยหนึ่งแล้วได้หลายได้หลายเมนูด้วย อืมเดี๋ยวขอกินก่อน
นะครับ
นี่คืออะไรอะตรงน่อง
อ๋อ
น่องหรือปีกน่องกับโพกอะ แล้วเป็ดก็แน่น
สะใจสัตว์อะ
แต่
เมื่อกี้ลองเลือดไปเลือดหอม
เลือดมันเซอร์ไพรส์อะ แต่ปอเปี๊ยะโหดเอกลักษณ์จัด
อืม
ปอเปี๊ยะสตู
เอกลักษณ์สวย
นี่
ปอเปี๊ยะเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ
ใส่
ใส่
เขาจะจิ้มว่าเนี่ยเขาจะวางไว้ข้างๆกันอันนี้เขาปรุงเปล่าวะ เนอะเพราะว่าถ้าถ้าปรุงมันมันจะดูมันดูใสดีอะปกติมันจะข้นๆป่าวะหรือมันมีหลายแบบ
เขาน่าจะปรุงมา
ลงไปดำเลย
ก็ปกติมันจะข้นเลย
อืมข้นเป็นครีมเลย อืมสตูก็ดีแต่ร้านเก่าๆทำเวลาเขาทำสตูไม่อร่อย ยกเลย ที่เราสั่งนี้ได้หมดเลยนะ
เริ่มหมดเลย
อืม
มากินแล้วเพลินนะ
การนี้มันไม่ใช่ร้านอาหารเช้า
ไม่ใช่
ร้านอาหารแต่เขาเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะ
ร้านอาหารเช้าต้องมาดามอาเท
อ่า feel นั้นเลย ผัดไทยโหดนะ
ผัดไทยเป็นปลาหมึกด้วยปะ
ใช่ทำไมแพ้ปลาหมึกอ่ะ
ชอบ แต่ผมชอบเป็ดว่ะ เป็ดอร่อย
แต่ดีเนี่ยเหมาเลย
ของพี่มีเป็ดชุดเล็กค่ะ
ครับสเต๊ะเล็ก ผัดไทยข้าวคลุกกะปิ
สี่ร้อยยี่สิบห้าบาท
สแกนครับ
สี่สองห้า
ขนาดนั้นเลย
เรียบร้อยครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าคืออะไรด้วยนะ
อะไรติดฟันปะ สับปะรดว่ะเฮ้ยมีเหนียว
ในผูในผู
บัว
ติดบ้าง
มึงเชื่อป่ะทุกทริปที่เราเดิน
นี่เขาจดนะนี่เขาจดนะ
เยอะๆมึงรู้ว่าเราเสียเงินไปกับค่าอะไร
ค่าอะไรวะกาแฟ
นี่กูจดแยกด้วยนะน้ำมันโรงแรมกาแฟข้าวขนมแยกยังขนมนะ
กาแฟเป็นหมื่นนะ
ไหนจะเที่ยว เขาจะเคี่ยวเหมือนแบบซอสมะเขือเทศน้ำสปาเกตตี้เลยนะดูดิ ไอติมหนองโพครับ
นี่
หากินยากนะเนี่ยหากินยากนะเนี่ย
หากินยากนะ
แล้วที่นี่อุดรหนอง
แล้วตู้ดูตู้ดิ เฮียตู้แบบตู้โคตรใช่อะ
เหมือนตู้ร้านร้านข้าวต้มโบราณอะนะ
ตู้ใช่หมดเลยอะเฮียคือถ้าไม่รู้ว่าจะกินร้านไหนอะนี่คือหนึ่งในร้านที่ทุกคนแม่งต้องมาว่ะ
อืม
เพราะว่าเออความคลาสสิกเวลารสชาติอาหารผมไม่รู้ว่าคนเก่ารสชาติอาหารจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า
อ่า
แต่ว่าถ้าคุณอยากเสพความเป็นตำนาน
ร้านนี้ก็อยู่ในข่ายนั้น
นี่คือหนึ่งในร้านที่คุณจะต้องมาแล้วกันนะครับผมขึ้นรถเลย ไปครับไปครับไป ไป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 